บางครั้ง เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่า หัวใจของเราได้แบกโลกไว้มากเกินไปแล้ว เช้าวันหนึ่งที่อากาศเย็นหลังฝนตก ผมยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองเห็นแสงอ่อนๆ ที่ลอดผ่านผ้าม่านบาง แสงนั้นไม่จัดจ้าน แต่นุ่มละมุน ราวกับกำลังปลอบหัวใจที่อ่อนแรง กลิ่นดินเปียกหลังฝนโชยเข้ามาเบาๆ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังเครืดคราด เหมือนกำลังชวนให้ผมหายใจช้าๆ ในจังหวะเดียวกับธรรมชาติ แม่กำลังเตรียมกาแฟอยู่ในครัว มือของแม่สั่นนิดๆ จากความเหนื่อยของวันวาน พ่อเปิดหนังสือพิมพ์ แต่สายตากลับไม่ได้อ่านจริงๆ เหมือนใจของท่านก็ลอยไปไกล ในความเงียบของเช้านั้น ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้นเบาๆ เหนื่อยไหม คำถามนั้นไม่ได้ดังจากใคร แต่มาจากข้างในใจผมเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมเหมือนคนที่วิ่งไม่หยุด วิ่งไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่ากำลังตามหาอะไร จนเสียงในใจเริ่มเบาลงทุกวัน เหมือนคลื่นที่ซัดจนแรงหมด แล้วค่อยๆกลืนหายไปในทะเลกว้าง ผมเคยคิดว่าการหยุดคือการแพ้ แต่ในวันนั้น ผมเริ่มเห็นว่า บางครั้ง การพักต่างหาก ที่คือการรักษา ผมเดินไปนั่งตรงมุมเล็กๆ หยิบขนมปังที่แม่ทำไว้ วางลงบนจานเรียบๆ แล้วค่อยๆกินอย่างไม่รีบเร่ง คำแรกนั้นไม่ใช่แค่รสของขนมปัง แต่มันคือรสของการกลับมารู้ตัวอีกครั้ง ในความเงียบเล็กๆ ผมเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้น เสียงนกร้องจากสายไฟ เสียงหัวเราะของเด็กข้างบ้าน แสงแดดที่ลอดผ่านช่องไม้ตรงหน้าต่าง ทั้งหมดดูสวยงามกว่าทุกวัน ทั้งที่มันคือสิ่งเดิม บางที สิ่งที่เปลี่ยน อาจไม่ใช่โลก แต่มันคือใจของผมเองที่เริ่มช้าลงพอ จะเห็นความงามเหล่านั้น ผมหายใจลึกๆ ลมหายใจที่ไม่ต้องรีบ ลมหายใจที่ไม่ต้องหนีจากอะไร และในลมหายใจนั้น ผมรู้สึกว่า ชีวิตยังมีอยู่ ทุกความเหนื่อย ทุกความคาดหวัง ทุกความผิดหวัง มันยังคงอยู่ แต่ไม่ได้กดทับ จนหายใจไม่ออกอีกต่อไป เสียงในใจพูดอีกครั้ง ไม่เป็นไร แค่พักก่อน ผมยิ้มเบาๆ เหมือนเด็กที่เพิ่งเข้าใจคำปลอบโยนเป็นครั้งแรก หัวใจที่เคยแข็ง เริ่มอ่อนลง หัวใจที่เคยแน่น เริ่มคลายออก ผมเข้าใจแล้วว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่าว่างเปล่า แต่คือพื้นที่เล็กๆ ที่หัวใจได้พัก และได้พูดกับตัวเอง อย่างอ่อนโยน ในช่วงเวลานั้น ผมไม่ต้องพยายามจะเข้มแข็ง ไม่ต้องทำเหมือนว่าทุกอย่างดี เพียงแค่ยอมรับว่า วันนี้ ผมเหนื่อย และแค่การยอมรับนี้ ก็เพียงพอให้ใจได้เริ่มเยียวยา ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆยังขาวเหมือนเดิม แต่สายตาของผมเปลี่ยนไป มันไม่ได้มองหาแสงแดดแรงๆอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกซาบซึ้งกับแสงอ่อนๆ ที่อ่อนโยนพอจะสัมผัสได้ ชีวิตอาจไม่ต้องสว่างจ้าเสมอไป บางที ความงามของมันอยู่ในแสงอ่อน ที่อุ่นพอให้ใจหายหนาว วันนั้น ผมไม่ได้ทำอะไรพิเศษ แค่ปล่อยให้หัวใจได้หยุดหายใจแรงๆ เพื่อได้กลับมาหายใจเบาๆอีกครั้ง และในความเบานั้นเอง ผมเริ่มได้ยินเสียงของชีวิต ที่ค่อยๆดังขึ้น อีกครั้ง จากในใจ
บางวันเรามองเห็นโลกชัดขึ้น ไม่ใช่เพราะสายตาดีขึ้น แต่เพราะใจเริ่มนิ่งพอจะมองเห็น หลังจากเช้าวันนั้นที่ผมได้หยุดพัก แสงแดดอ่อนๆในใจเหมือนเริ่มกลับมาอีกครั้ง มันไม่ใช่ความสุขจ้า แต่มันคือความสงบที่ค่อยๆแผ่วออกจากข้างใน ผมยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่จังหวะของใจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกเช้าที่ลืมตา ผมไม่ได้รีบลุกจากเตียงทันที ผมเพียงแค่มองเพดาน หายใจยาวๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้อยากให้หัวใจรู้สึกแบบไหน แค่คำถามนี้มันก็เปลี่ยนเช้าวันนั้นให้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนผมใช้เวลาแทบทั้งวันพยายามทำให้สำเร็จ แต่ตอนนี้ผมแค่พยายามอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างไม่เร่งรีบ ความต่างนั้นช่างเล็กน้อย แต่กลับเปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดของวันนั้นได้จริงๆ เสียงในใจผมเริ่มกลับมา เสียงที่เคยเบาเหมือนกระซิบ ตอนนี้เริ่มดังพอได้ยิน มันไม่ใช่เสียงตำหนิ ไม่ใช่เสียงบน แต่เป็นเสียงที่อ่อนโยนเหลือเกิน เสียงที่พูดว่า เธอไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ยังอยู่ตรงนี้ก็พอ เมื่อได้ยินแบบนั้น หัวใจผมสั่นเบาๆ เหมือนใครมาวางมือลงบนบ่าด้วยความเข้าใจ ผมไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องยิ้มตลอดวัน บางทีเพียงการยอมรับว่าเรากำลังสับสน ก็เป็นความเข้มแข็งรูปแบบหนึ่งแล้ว ผมเริ่มมองรอบตัว เห็นผู้คนเดินเร็ว วิ่งข้ามถนน จ้องหน้าจอ ตอบข้อความเหมือนชีวิตแข่งกับวินาที ผมเองก็เคยอยู่ในจังหวะนั้น แต่ตอนนี้ผมค่อยๆเรียนรู้ที่จะก้าวช้าลง เพียงแค่เดินตามลมหายใจของตัวเอง ไม่ต้องตามใคร และสิ่งที่เกิดขึ้นคือโลกไม่ได้ช้าลงตาม แต่ใจของผมสงบลงอย่างประหลาด ทุกเสียงรบกวนที่เคยดัง กลับแผ่วเบา แม้เสียงเครื่องยนต์จากถนน เสียงคนคุยโทรศัพท์ เสียงประตูรถปิด ก็เหมือนเป็นเสียงของชีวิตที่ยังดำเนินไป แต่ใจผมไม่ต้องหนีจากมันอีกต่อไป ในความนิ่งนั้น ผมเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้นจริงๆ มันไม่ได้พูดมาก มันไม่ต้องการคำตอบ มันแค่ต้องการพื้นที่ให้ได้พูดบ้าง ผมเริ่มจดบันทึกเล็กๆทุกเย็นก่อนนอน ไม่ได้เขียนเพื่อใคร แต่เพื่อจะได้อ่านความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวัน บางหน้าเต็มไปด้วยคำว่าเหนื่อย บางหน้าเขียนว่า ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ทุกหน้ามีความจริงของหัวใจที่ไม่เคยถูกพูดออกมา การได้ยินเสียงในใจ คือการเริ่มกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง วันหนึ่ง ผมนั่งมองท้องฟ้ายามเย็น เห็นเมฆบางก้อนเคลื่อนผ่านอย่างช้าๆ ผมเผลอยิ้มเพราะเข้าใจว่าทุกความรู้สึกก็เหมือนเมฆ มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ความเศร้าไม่ใช่ศัตรู มันคือครูผู้มาสอนให้เรารู้คุณค่าของแสงอ่อนที่ตามมาในภายหลัง ในค่ำคืนนั้น ผมดับไฟ แต่ใจกลับสว่าง เพราะเสียงในใจไม่ใช่เสียงของความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของการกลับมาอยู่กับตัวเอง เสียงนั้นเบา แต่มั่นคง เสียงนั้นเรียบง่าย แต่มีพลัง มันบอกว่า เธอไม่ต้องเป็นใครอื่นเลย แค่เป็นเธอในวันที่สงบแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว ผมหลับตา หายใจเข้า ลึกๆ อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อจะลืมความเหนื่อย แต่เพื่อจะโอบรับมันด้วยความเข้าใจ และในความเงียบก่อนหลับนั้น ผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นอย่างชัดเจนในรอบหลายปี เต้นด้วยจังหวะธรรมดา แต่เต็มไปด้วยชีวิต ผมรู้ทันทีว่า ผมไม่ต้องตามหาความสุขที่ไหนอีกแล้ว เพราะมันอยู่ตรงนี้เอง ในเสียงเบาๆ ที่อยู่ข้างใน
หลายครั้ง ความเหนื่อยไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากการพยายามควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ผมเคยกอดความคาดหวังไว้แน่น เหมือนคนกลัวจะหล่นหาย อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ อยากให้คนเข้าใจ อยากให้เรื่องราวสมบูรณ์ อยากให้ใจไม่เจ็บอีก แต่ยิ่งอยากควบคุม ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกกักไว้ในกรงของตัวเอง วันหนึ่ง ผมลองถามตัวเองตรงๆว่า ทำไมถึงกลัวความจริงนัก คำตอบเงียบ แต่ใจกลับสั่นเบาๆ เพราะในความจริง มันมีสิ่งที่เราไม่อยากเห็น มีคำตอบที่เราไม่อยากยอมรับ แต่สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ดี ผมเริ่มค่อยๆเปิดใจฟังมัน ไม่รีบ ไม่ตัดสิน เพียงแค่นั่งนิ่งๆ แล้วปล่อยให้ความจริงเดินเข้ามาช้าๆ เหมือนแสงอ่อนยามเช้า ตอนแรกมันเจ็บ เหมือนต้องมองภาพบางภาพที่ไม่อยากเห็นอีกแล้ว แต่เมื่อมองอยู่นานๆ ความเจ็บนั้นก็เปลี่ยนรูป มันค่อยๆกลายเป็นความเข้าใจ ผมเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต ทั้งที่ดีและร้าย ทั้งที่หวานและขม ต่างก็เป็นบทเรียนของใจที่พยายามจะเติบโต ไม่มีใครไม่เคยล้ม ไม่มีใครไม่เคยร้องไห้ แต่มีเพียงบางคนที่ยอมให้ความจริงนั้นเป็นครู ผมเริ่มพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ ประโยคนั้นเบา แต่ทำให้หัวใจผ่อนคลายอย่างประหลาด ผมเริ่มเห็นคุณค่าของการยอมรับมากกว่าการเอาชนะ เพราะบางสิ่งไม่ได้ต้องต่อสู้เพื่อชนะ แต่มันต้องการเพียงการยอมวาง เพื่อให้ใจได้เบา ในวันที่ผมยอมรับความจริงว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์ หัวใจกลับอบอุ่นอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะผมไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องแกล้งยิ้ม ไม่ต้องโกหกตัวเองอีกต่อไป ผมเห็นแม่ล้างจานเงียบๆหลังมื้อค่ำ เห็นพ่อเดินไปปิดไฟหน้าบ้านอย่างช้าๆ เห็นเพื่อนบางคนเดินจากไปโดยไม่กล่าวลา เห็นคนรักที่เคยอยู่ กลายเป็นเพียงความทรงจำที่สวยงาม ทั้งหมดนี้คือความจริงที่ชีวิตมอบให้ แต่แทนที่หัวใจจะเจ็บ มันกลับสงบ เพราะผมไม่ได้ผลักมันออกอีกต่อไป ผมเริ่มเข้าใจว่า ความจริงไม่ได้โหดร้ายเสมอไป มันเพียงตรงไปตรงมาเท่านั้น แต่เราเองต่างหากที่พยายามแต่งเติมจนมันบาดใจ เมื่อใจเริ่มอ่อนโยนต่อความจริง ชีวิตก็เริ่มอ่อนโยนกับเราเช่นกัน ผมหยุดถามว่า ทำไมต้องเป็นฉัน แล้วเริ่มถามใหม่ว่า สิ่งนี้กำลังจะสอนอะไรฉัน คำถามเปลี่ยน ใจก็เปลี่ยน จากโกรธ กลายเป็นเข้าใจ จากกลัว กลายเป็นเรียนรู้ จากเศร้า กลายเป็นสงบ บางคืนผมนั่งเงียบๆมองเงาไม้ไหวอยู่บนผนัง เสียงลมพัดเบาเหมือนเสียงปลอบโยนจากธรรมชาติ ผมรู้สึกได้ว่า โลกไม่ได้ใจร้ายกับผมเลย มันเพียงแค่ตรงไปตรงมาเท่านั้น ผมหายใจเข้า ลึก แล้วปล่อยออกช้าๆ พร้อมความยึดติดที่เคยแบกไว้ ในลมหายใจนั้น ผมเห็นความจริงในรูปแบบใหม่ มันไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่มันคือกระจกใส ที่สะท้อนให้เห็นว่า ผมยังมีชีวิต การมีชีวิตไม่ได้หมายถึงการได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอไป แต่คือการได้เติบโตในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เมื่อผมยอมรับความจริง หัวใจก็ไม่ต้องต่อสู้กับโลกอีก ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหลบ แค่ยืนอยู่ตรงนี้กับสิ่งที่เป็น แล้วพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรเลย แค่รู้สึกได้ ก็แปลว่ายังมีหัวใจ
คืนวันนั้น ผมนั่งมองท้องฟ้าสีหม่นจนดาวดวงแรกปรากฏ ความจริงก็เหมือนดาว บางครั้งเรามองไม่เห็นในตอนกลางวัน แต่พอคืนมืด มันกลับเปล่งแสงงดงามที่สุด ผมยิ้มกับตัวเองเบาๆ เพราะในที่สุด ผมก็ได้เรียนรู้ว่า การอ่อนโยนต่อความจริง คือหนทางที่พาเราออกจากความทุกข์ โดยไม่ต้องหนีไปไหนเลย
มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ที่ไม่ต้องอธิบาย แค่เงียบ และปล่อยให้ใจเป็นผู้พูดแทน ครั้งหนึ่งผมเคยเชื่อว่า การสื่อสารคือการพูดออกไปให้มากพอ แต่เมื่อผ่านเรื่องราวมากมาย ผมกลับเข้าใจว่า บางครั้ง ความเงียบต่างหากที่สื่อได้ลึกกว่าเสียงใดๆ ในค่ำคืนหนึ่ง หลังฝนตก ผมนั่งอยู่ข้างหน้าหน้าต่าง ฟังเสียงน้ำหยดลงบนหลังคา ทุกหยดน้ำกระทบเป็นจังหวะเบาๆ ราวกับกำลังเล่าเรื่องบางอย่างที่ไม่ต้องใช้คำพูด ผมรู้สึกว่า ความเงียบในคืนนั้นไม่ว่างเปล่าเลย มันเต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนมีบางสิ่งกำลังโอบกอดใจที่อ่อนล้าไว้อย่างอ่อนโยน หลายปีที่ผ่านมา ผมพูดเยอะเหลือเกิน พูดเพื่ออธิบาย พูดเพื่อให้เข้าใจ พูดเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด แต่ยิ่งพูด ใจก็ยิ่งเหนื่อย เหมือนยิ่งอธิบายเท่าไหร่ เสียงของตัวเองก็ยิ่งห่างออกไป จนวันหนึ่ง ผมเลือกจะฟังมากกว่าพูด ผมนั่งฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงนาฬิกาเดินไปทีละวินาที เสียงเหล่านี้เคยอยู่ตรงนี้มาตลอด แต่ผมไม่เคยได้ยินจริงๆ เพราะใจมัวแต่คิด แต่ตอบ แต่อธิบาย เมื่อผมเงียบลง โลกกลับเริ่มพูดกับผมมากขึ้น ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นในจังหวะสงบ ได้ยินเสียงความคิดที่เคยซ่อนอยู่ใต้ความเร่งรีบ และได้ยินเสียงเล็กๆของความอ่อนโยน ที่ผมเคยหลงลืม เสียงเหล่านั้นไม่ดังเลย แต่มันชัดพอจะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งคนได้
วันหนึ่ง ผมเดินผ่านเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ยืนมองรุ้งหลังฝน เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ยิ้มกว้างๆ แสงแดดตกกระทบหยดน้ำบนผมเธอเป็นประกาย ผมยืนมองอยู่ห่างๆ และจู่ๆ น้ำตาก็รื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะผมรู้สึกว่า ชีวิต ก็เป็นแบบนั้นเอง เงียบ แต่สวยงามในจังหวะของมันเอง ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ก็ยังมีค่าในตัวมันเอง ผมเริ่มเรียนรู้ที่จะเงียบ ไม่ใช่เพราะหมดคำพูด แต่เพราะเริ่มเห็นคุณค่าของความนิ่ง ในความเงียบ ใจจะได้ฟังเสียงจริงๆ เสียงที่ไม่เคยโกหก เสียงที่บอกเราว่า ตอนนี้ รู้สึกยังไง ผมเริ่มฝึกอยู่กับความเงียบวันละนิด นั่งเฉยๆ ไม่เปิดเพลง ไม่แตะโทรศัพท์ ปล่อยให้ความคิดเดินเข้ามา แล้วจากไปอย่างช้าๆ ตอนแรกมันไม่ง่ายเลย เพราะความเงียบเหมือนกระจก มันสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็น แต่เมื่อผ่านช่วงเวลานั้นไป ความเงียบกลับกลายเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด เธอไม่เคยเร่ง ไม่เคยตัดสิน แค่คอยอยู่ข้างๆ ในวันที่ใจสั่น ในวันที่โลกวุ่น จนใจเริ่มค่อยๆกลับมาเป็นจังหวะธรรมชาติของมันเอง ในบางค่ำคืน ผมปิดไฟ นั่งมองแสงจันทร์ลอดผ่านม่าน เสียงลมหยุดลง เหลือเพียงความนิ่งบริสุทธิ์ ผมรู้สึกว่า นี่แหละ คือบทสนทนาที่แท้จริงระหว่างใจกับโลก ไม่มีคำใดต้องพูดออกมา แต่ใจเข้าใจกันโดยไม่ต้องแปลภาษาใดๆ ผมหายใจเข้า ช้าๆ หายใจออก ยาวๆ และในช่องว่างของลมหายใจนั้น ผมได้พบความสงบที่ไม่ต้องอธิบาย ความเงียบไม่ได้หมายถึงการปิดกั้น แต่มันคือการเปิดประตูให้สิ่งลึกๆในใจ ได้เปล่งเสียงออกมาเอง เสียงของความเข้าใจ เสียงของการให้อภัย เสียงของการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในความเงียบที่อ่อนโยน ผมยิ้มกับตัวเอง แล้วคิดเบาๆว่า บางที การฟังโดยไม่พูดเลย อาจเป็นการสื่อสารที่ซื่อตรงที่สุดแล้ว เพราะในที่สุด ผมก็ได้เรียนรู้ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่ง ต้องอธิบาย บางอย่าง แค่เงียบ ก็เพียงพอแล้ว
มีบางช่วงในชีวิตของเรา ที่เราไม่ได้ต้องการคำตอบใดๆอีกแล้ว แค่ต้องการเวลาสักครู่ เพื่อได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ ผมเคยคิดว่าการพักคือการหลบหนี คือการหยุดชั่วคราวก่อนจะกลับไปสู้ต่อ แต่วันนี้ผมเข้าใจใหม่ว่า การพักไม่ใช่การหนี มันคือการกลับมาอยู่กับชีวิตอย่างแท้จริง วันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นโดยไม่ตั้งนาฬิกาปลุก ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีข้อความเร่งรีบ มีเพียงเสียงนกร้องเบาๆ กับแสงแดดอุ่นที่ลอดผ่านผ้าม่าน ผมลืมตาช้าๆ แล้วหายใจเข้าเต็มปอด ในอากาศนั้น มีความนิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ผมเดินออกไปที่ระเบียง มองเห็นท้องฟ้าสีฟ้าอ่อน มีเมฆขาวลอยอย่างอิสระ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เหมือนเสียงคนกระซิบปลอบใจ ผมไม่คิด ไม่วางแผน ไม่คาดหวังอะไรเลยในเช้านั้น แค่ยืนนิ่ง แล้วรู้สึกว่า ได้อยู่กับโลก โดยไม่ต้องแบกมันไว้บนบ่า ในความเงียบของเช้านั้น ผมรู้สึกถึงความพอดี ไม่ต้องมีมากไป ไม่ต้องมีน้อยไป เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
ผมเริ่มเห็นความงามในสิ่งธรรมดา น้ำที่เดือดบนกาต้ม กลิ่นกาแฟที่ลอยมาเบาๆ เสียงช้อนกระทบแก้วที่แม่คนนั้นทำให้พ่อทุกเช้า เสียงหัวเราะแผ่วของคนข้างบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่เคยหายไปจากชีวิตผมเลย เพียงแต่เมื่อก่อน ใจผมไม่อยู่ที่จะรับรู้มัน ตอนนี้ หัวใจผมอยู่ตรงนี้แล้ว ผมนั่งลงจิบกาแฟช้าๆ รสขมไม่เหมือนเดิม มันไม่ขมเกินไปอีกต่อไป เพราะข้างในใจเริ่มมีรสหวานของความเข้าใจปนอยู่ด้วย ผมหวนคิดถึงวันเก่าๆ วันที่เคยกดดันตัวเอง วันที่เคยร้องไห้เงียบๆในห้องมืด วันที่เคยอยากหนีจากทุกอย่าง และในความคิดนั้น ผมยิ้มเบาๆ ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะให้อภัยแล้ว ผมให้อภัยตัวเองที่เคยไม่รู้วิธีพัก ให้อภัยที่เคยผลักดันตัวเองเกินไป ให้อภัยที่เคยเงียบ ทั้งที่อยากร้องไห้ ให้อภัยที่ฝืนยิ้ม ทั้งที่ใจอยากหยุด เพราะวันนี้ ผมรู้แล้วว่า แม้ความเหนื่อยจะไม่หายไปทั้งหมด แต่เราสามารถอยู่กับมันอย่างสงบได้ การพักไม่ได้หมายถึงการไม่มีภาระ แต่มันคือการยอมให้หัวใจไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้พร้อมกัน บางสิ่งเราวางได้ บางเรื่องเราปล่อยได้ บางคนเราต้องเรียนรู้ที่จะโบกมือลา และบางความรู้สึก เราแค่ต้องยอมรับว่ามันเคยอยู่ ผมหายใจเข้าอีกครั้ง ลึกและช้า รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นอยู่ตรงกลางอก เต้นอย่างมั่นคง ไม่รีบ ไม่เร่ง มันบอกผมโดยไม่ต้องใช้คำว่า ตอนนี้ ฉันได้พักจริงๆแล้ว ผมเดินออกไปกลางสวนหลังบ้าน แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้เป็นลวดลายบนพื้นหญ้า กลิ่นดินหลังฝนยังคงหอมเหมือนเดิม ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ใจผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะวันนี้ ผมไม่ต้องพยายามจะสงบ ผมแค่อยู่กับความสงบที่มันมีอยู่แล้วในใจ
ผมหลับตา ฟังเสียงหัวใจเต้น ชัดเจน อ่อนโยน และมั่นคง เหมือนเสียงของเพื่อนเก่าที่กลับมาทักทายหลังจากห่างหายกันไปเนิ่นนาน หัวใจที่ได้พัก ไม่ใช่หัวใจที่ว่างเปล่า แต่มันคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างอ่อนโยน ผมค่อยๆลืมตา มองเห็นท้องฟ้าที่เปิดกว้าง ไม่มีเมฆบดบัง ไม่มีลมแรงพัดผ่าน มีเพียงความนิ่งที่เรียบง่าย และงดงามอย่างที่สุด ผมยิ้มให้ตัวเอง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่เพราะผมดีขึ้นในแบบที่เรียบง่ายที่สุด ในที่สุด ผมก็เข้าใจว่า การพักไม่ใช่การหยุดเดิน แต่มันคือการเดินช้าลง เพื่อให้ได้เห็นความงามระหว่างทาง หัวใจที่ได้พักจริงๆ ไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่านี้ แค่ได้อยู่กับลมหายใจของตัวเองอย่างสงบ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว